ต่อไปนะครับจะเป็นการแยกชื่อกับนามสกุลออกจากกันนะครับ โดยใช้ฟังก์ชัน left left ก็คือการเอาข้อความจากด้านซ้าย เอาข้อความจากที่ใดก็คือ เอ หนึ่ง เอ สอง กี่ตัวอักษร กี่ตัวอักษรนี้เราจะทำการ เอาตั้งแต่ตำแหน่งแรกจนถึงตำแหน่งที่เป็นช่องว่าง ฉะนั้นเราต้องใช้ฟังก์ชันค้นหาตำแหน่งของตัวอักษรตัวนั้นก็คือ ตัวช่องว่าง ช่องว่าง จาก จากตัวอักษรข้อความจากไหนก็คือ เอ สอง ทีนี้มันจะนับจากด้านซ้ายไปจนถึงช่องว่าง เราต้องการเอาช่องว่างออก ลบออก หนึ่ง นะครับ เรียบร้อย ส่วนนามสกุล เราจะใช้ฟังก์ชัน right เอาข้อความจากด้านขวา ข้อความ ข้อความก็คือ เอ สอง กี่ตัวอักษร กี่ตัวอักษรก็คือ นับจากช่องว่างนะครับ ไปจนถึงตัวสุดท้ายนะครับ ฉะนั้นเราจะคำนวณจากเอาความยาวของข้อความทั้งหมดก็คือ len len เอ สอง ก็คือความยาวของตัวอักษรทั้งหมด ลบออกจาก ลบออกจากก็คือตำแหน่งแรกนะครับ จนถึงตำแหน่งที่เป็นช่องว่าง เราจะได้จำนวนตัวอักษรจากตำแหน่งนี้จนถึงจุดสิ้นสุด ก็คือลบไฟล์ ค้นหาข้อความช่องว่างนะครับ จาก เอ สอง ครับ กด Enter ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ทีนี้ก็คัดลอกสูตร เรียบร้อยครับ เสร็จสมบูรณ์